สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันจ้าสำบายดีกันบ่ มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่ง พริกจินดาข่อยมันจ่อหน่วยเด้อค่ะ ออกดอกจ่อหน่วยแล้วเด้อสิได้กินแล้วเด้อเร็วๆนี้นะคะ เห็นแมงลักข่อยบ่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแมงลักข่อย บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกินเด้อค่ะก็เลยบ่ได้เก็บ เห็นผักบุ้งข่อยบ่ เด็ดเพิ่นเด้อนั่นน่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยังวะ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเข้าไปอยู่ คันใส่ปุ๋ยเข้าไปสิงามกว่านี้สิยาวกว่านี้นะคะกินบ่ทันเลยล่ะ เจ้าเห็น มะเขือเทศข่อยบ่พู้นน่ะโอ๊ย พู้นน่ะบักพริกข่อย มื้อนี้พามาเบิ่งบักพริกบ่แม่นหยังดอก บักพริกจ่อหน่วยแล้วพู้นน่ะ รดน้ำสม่ำเสมอเด้อค่ะตรงต่อเวลาให้เพิ่นนะ เพิ่นสิได้บ่เหี่ยว คันมันบ่ทันได้ออกยอดนะคะ ไอ้บ่ทันได้ออกดอกเนาะ เด็ดยอดมันทิ้งค่ะ เด็ดยอดมันทิ้งก็เลยออกดอกเต็มเลยบัดนี้เห็นบ่ นั่นกระถางสีเขียวน่ะพริก หยวกข่อยเดะนั่นน่ะ ตรงกลางนั่นน่ะ พริกแดงจินดาข่อย พามาเบิ่งผักในสวนเด้อค่ะแล้วก็สิจ่มให้พวกเจ้าฟังนำว่า เอ่อ ไปสอบใบขับขี่ รถยนต์เฮ็ดข้อสอบเขียน ผัดนี้ ผู้นี้ก็เฮ็ดข้อสอบไป ร้อยเจ็ดสิบกว่าข้อ ผัดเฮ็ดถูกหมดซุข้อ ไอ้ผัวน่ะมีความมั่นใจ ว่า จั่งใดเมียก็ผ่าน เมียเฮ็ดผ่านขนาดนี้ พอไปถึง เอ็ม วี ดี Express มันบ่ใช่แบบนั้นแล้ว เอ็ม วี ดี Express เขาเป็นของเอกชนนะคะแต่ว่าอ่าประสานงานกับอ่าของของหลวงนะ ก็คือว่าค่าธรรมเนียมอะ มันจะแพงขึ้นมาหน่อยนะ แล้วทีเนี้ย แต่ว่ามันก็สะดวกสบายนั่นแหละนะ ถึงเลือก เอ็ม วี ดี Express ถ้าเกิดว่าเรารอของหลวง เราก็รู้แม่นบ่ว่าเราสิ เราสิต้องรอนานแค่ไหน บาง บางเมืองก็รอนาน บางเมืองก็บ่รอนาน บางทีเราย้านไปเจอประจวบจังหวะที่แบบว่าเรารอนานแบบนี้แหม เราก็เลยเลือก เอ็ม วี ดี Express ด้วยการที่ว่าเขาทำงานไว แล้วเขาบ่ค่อยมีคิวเยอะ เขาเป็นของเอกชนเนาะ เรายอมจ่ายค่าธรรมเนียมเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่ถึงกับว่าเยอะหลาย ผัดสามีน่ะเพิ่นมั่นใจเมียน่ะเต็มร้อย เพิ่นมีความมั่นใจเมียน่ะเต็มร้อย พอไปถึงห่าขัวมันเอ้ย นั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมพ่อแม่พี่น้อง มันมีคอมอยู่เครื่องหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็จะมีแบบ อ่า เคาน์เตอร์แบบมันเป็นตัว U อะ แล้วพนักงานเพิ่นก็นั่งเฮ็ดงานอยู่นั่นน่ะ แล้วเพิ่นก็พากันนั่ง นั่งเฝ้าเรานั่นแหม เออ สิบกว่าคนน่ะ บัดนี้เราก็นั่งเฮ็ด เราก็บ่ได้เกร็งบ่ได้สั่นอิหยังดอก เฮ็ดเหมือนที่เรานั่งอยู่บ้านนี่ล่ะ ไปเจอข้อสอบข้อแรก อุ๊ย ตายละ บ่มีในฉันสอบมาเลย เฮ็ดจั่งใดน้อ ข้อต่อไปมันสิเป็นจั่งใด ข้อสองก็ เออ ข้อสามก็ เออ มันบ่มีในที่เราอ่านมา บ่มีผ่านเลยในที่เราอ่านมา ไอ้ เอ๊ะ พวกยาต้องห้ามมาจั่งไส มา มาจั่งใดนี่ คือจั่งบ่ คือจั่งบ่เห็น แล้วก็ อุ๊ย หลายหลายตัวน่ะทุกคน คือแบบเฮ็ดให้เราอึ้งไปเลยอะ ก็เฮ็ดไปถึงข้อที่ยี่สิบ หลังจากนั้นเขาก็บอกว่า อ่า you บ่ผ่าน you fail เออ เขาบ่ได้ให้เห็นทั้งยี่สิบห้าข้อนะคะ เพราะว่าเราผิดเนาะ อ่า มียี่สิบห้าข้อ คุณต้องเฮ็ดให้ผ่านสิบแปดข้อ ที่เหลือน่ะคือข้อผิด นั่นแสดงว่าข้อยเฮ็ดผิดเต็มแล้ว เขาก็เลยบ่ให้ข้อยเห็นข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ให้เห็นแค่ยี่สิบข้อ หลังจากนั้นข้อยก็เดินออกมาแบบหน้าเสียเสีย ไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยถามว่า ไอ้ เธอจะสอบอีกบ่มื้อนี้ อ่า ถ้าเธอจะสอบอีกเธอรอ เอ่อ เธอรอคิวอีกเด้อเพิ่นว่า มันบ่มีคนเยอะ สอบต่อได้เลยเพิ่นว่า ก็เลยบอกว่า อ่า บ่ อ่า หรือเธอจะไปเรียนมาก่อน หรือว่าเธอจะเข้าห้อง ห้องเรียนก่อนเพิ่นว่า ก็เลยบอกบ่ ลูกฉันอ่อน ลูกฉันรออยู่ เออ เพิ่นก็เลยว่าคันซั้นมาใหม่ติ ก็เลยว่ามาใหม่เธอให้กี่รอบ อ่า ให้อีกสองรอบ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาใหม่เพิ่นว่าโอเคโอเคเฮ็ดไอ้เฮ็ดไอ้นัดหมายมาเด้อเพิ่นว่าอืมมาสอบแล้วก็เอาใบเสร็จเก่ามานำเพิ่นว่าก็เลยเดินออกมาแบบหน้าเสียๆเมลิน่าน่ะนั่งร้องไห้อยู่ในรถน่ะอิหยังก็บ่เอาขี้มูกไหลแบบเป็นตาสงสารน่ะผู้พ่อก็เอาลูกบ่อยู่แล้วก็เบาหวานก็กำเริบทีนี้ไอ้กลับมาบ้านอะเบาหวานเพิ่นลงแล้วทางงานก็โทรจี้มาหาเพิ่นทั้งทั้งที่เป็นวันหยุดให้เพิ่นไปซ่อมเครื่องอ่ะเพิ่นก็ไปซ่อมเครื่องกลับมาบ้านหกโมงครึ่งบัดมาก็มาไอ้นี่มาเพิ่นก็มานั่งอยู่หน้าคอมข้อยก็เลยไปถามเลาเลาว่าเจ้าจะจั่งใดก็เลยถามเลาว่าเจ้าอะบ่เคยสนใจเลยเนาะว่าข้อยสิไปต่อจั่งใดอิหยังจั่งใดคันข้อยบ่มาถามเจ้าเจ้าก็เลยสิบ่หาข้อมูลให้ข้อยเลยเนาะบ่ถามข้อยเลยเนาะว่าข้างในข้อสอบข้อยเจออิหยังแหน่ก็เจ้าบอกว่ามันยากก็มันยากมันบ่มีในนั้นเลยที่อ่านมาที่ทำมาน่ะเป็นหยังบ่ถามฉันแหน่ว่าฉันเจออันใดมาอันนี้มาจะได้หาข้อมูลให้ฉันหรือว่าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเลาก็ถามว่าเจ้าจะจั่งใดเจ้าสิไปเรียนบ่ข้อยยอมเสียเงินให้เจ้าเรียนน่ะสามสิบสองชั่วโมงโดยที่ว่าเจ้าบ่ต้องไปสอบข้อเขียนแล้วเจ้าบ่ต้องไปสอบขับรถแล้วเวลาเขาสอนเจ้าอะเจ้าจะฟังเขาเขาทันบ่ก็เลยบอกว่าครูทุกคนน่ะเขาอยากได้นักเรียนเขาอยากได้เงินจั่งใดเขาก็ต้องพยายามสอนให้นักเรียนเข้าใจแล้วไอ้ที่สำคัญอะคือเมลิน่าถ้าฉันไปเรียนสองชั่วโมงมื้อละสองชั่วโมงอะมันสิอยู่กับเจ้าบ่ก็นั่นแหละเพิ่นว่าก็เลยว่าคันซั้นก็หาข้อมูลให้ฉันคันบ่หาข้อมูลให้ฉันฉันจะไปเรียนแล้วฉันบ่บ่สนใจดอกว่าเมลิน่าสิอยู่กับเธอหรือบ่อยู่กับเธอเพิ่นก็เลยไปหาข้อมูลให้พอหาข้อมูลให้เลาก็ถามว่าเธอเจ้าเจออิหยังแหน่ก่อนสิคุยกันได้ก่อนสิหาข้อมูลกันได้เนี่ยเถียงกันก่อนเดะเออเถียงบ่ลงบ่ลงรอยกันเถียงกันก่อนเสร็จปุ๊บเลาก็ไปหาข้อมูลให้ในคอมพิวเตอร์เลาว่าเจ้าเจออิหยังแหน่เจ้าเจอข้อสอบอิหยังแหน่ก็เลยบอกเลาว่าฉันเจอข้อสอบนี้ข้อสอบนี้แล้วเธอคิดเบิ่งว่าที่ฉันเฮ็ดมามันมีบ่เลาก็เลยบอกว่าบ่มีเลยสักข้อเออเลาก็พยายามหาข้อมูลให้นู่นนี่นั่นเลาก็หาจั่งใดก็หาบ่เจอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงข้อยก็พยายาม contact คนไทยที่รู้จักว่าเจ้ารู้จักบ่ว่าเขาสอบเนี่ยอ่ามีหม้องใดแหน่มันพอได้แบบว่าได้แนะนำเรานู่นนี่นั่นก็บ่มีผู้ใดรู้สักคนมีแต่ให้ว่าให้ลองไปหม้องนั้นให้ลองไปหม้องนี้ก็เลยว่าคันซั้นก็รอก่อนว่าจั่งซี้อ่าผู้ผัวนั่นก็บอกว่า บ่ต้องว่าตามเขา มันผิดกฎ บ่มีผู้ใดมานั่งเฮ็ดข้อสอบให้เราดอก มันผิดกฎ เพิ่นว่า เดี๋ยวฉันจะ อ่า หาข้อมูลให้ เพิ่นก็เลยหาข้อมูลให้ พอเพิ่นหาข้อมูลให้ ป๊าด ไปเจอแอปแอปหนึ่ง แล้วก็ให้เบิ่งว่าเนี่ยมันเหมือนที่เธอเว้าบ่ เออ เหมือนเหมือน เหมือนในที่ฉันเฮ็ดมาเลยจั่งซี้แหม ก็เลยว่า วันจันทร์สิจองนัดหมายไป ไปสอบอีกอะนะ เป็นครั้งที่สอง ว่ามันสิมีเหมือนในนั้นบ่ ก็มีผู้พี่เพิ่นแชร์มาอีกทางรัฐหนึ่ง เพิ่นบอกว่า เพิ่น เพิ่นเจอแนวนี้ล่ะ กลับไปสอบอีกก็เจอแบบเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามัน มันสลับกันอยู่ เพิ่นว่า กลับไปเบิ่งเผื่อ เผื่อได้เห็นอีกรอบ เพิ่นว่า ก็ว่าจะกลับไปอยู่ ก็ดีอยู่ว่าครั้งแรกสอบบ่ผ่านก็ยังได้เห็นหน้าข้อสอบว่าเขาเอาข้อสอบหยังมาสอบให้เรา แบบนี้แหม ถามว่ามันยากบ่ มันยากอยู่ มันเป็นศัพท์ราชการ แล้วทีเนี้ยบ่แม่นภาษาเกิดบ้านเราเนาะ ทุกคน ขนาดภาษาเกิดบ้านเรา เรายังสอบบ่ผ่าน อันนี้บ่แม่นภาษาเกิดบ้านเราเนาะ ถึงสิเป็นเมียฝรั่งก็ช่าง ก็บ่ได้เป๊กเด้อภาษาอังกฤษแหม งูงูปลาปลาดำน้ำไปคือกัน มื้อนี้ก็เลยมาเล่ามา ไอ้ เว้าให้พวกเจ้าฟังว่า ข้อยยุ่งอยู่เด้อ กำลังจะเตรียมตัวไปสอบอีกเด้อ จะเอาใบขับขี่มาขับรถให้ลูกนั่ง พาลูกไปเก็บเห็ด ไปเก็บหน่อไม้อยู่ในป่า <laughs> แล้วช่วงนี้สามีข้อยเบาหวานเพิ่นลดนำเนาะ เพราะว่าหมอให้เพิ่นกินยานำ ฉีดนำ คู่กันไป แล้วทีเนี้ยเบาหวานเพิ่นลงเด้อค่ะ เพิ่นก็เลยน็อก อาการเพิ่นบ่ดีเลยช่วงเนี้ย เพิ่นน็อก แล้วไปเฮ็ดงานแบบหักโหมน่ะแหม ซ่อมเครื่องทั้งมื้อทั้งวันน่ะแหม เพิ่นหักโหม ก็เลยว่าสิพักอันนี้ก่อนนั้นนะ เดี๋ยวสิเข้าไปหาซุคนดอก เฮ็ดธุระของเจ้าของเสร็จก่อน เคลียร์ธุระของเจ้าของเสร็จก่อน ลูกก็อ้อนเดะ ขนาดเฮ็ดคลิปอยู่นี่ลูกก็ยังงองแงง ปานว่าไอ้โดนเหยียบเอาโลด พู้นน่ะ เอาแต่ใจลูกอะนะ สิใช้แม่อย่างเดียว ขนาดนั่งเฮ็ดคลิปยังมายืนกอดคอมานั่งอยู่เทิงตักเด้อค่ะ เฮ็ดยากกะด้อกะเดี้ยบ่ได้เฮ็ดง่ายง่าย จั่งใดก็ไปแล้วเด้อค่ะ มาแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องซุคนได้รับทราบว่าข้อยหายไปไสเด้อค่ะ บ่ได้ลืมซุคนดอกนะคะ อ่า เดี๋ยวสิตามกลับไปหาซุคนนั่นล่ะนะคะ ติดตามทุกคนไว้อยู่
I'm
กลับไปตามลิสต์ทุกคนนั่นล่ะ
back here.
จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนเด้อค่ะที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปเด้อนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย